ชี้หน้านายกอภิสิทธิ์ด้วยความไม่พอใจพร้อมทั้งท้าทายให้คุณอภิสิทธิ์ไปดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องคุณวีระก็รีบตัดบทเพื่อให้เข้าสู่ประเด็นเจรจาเกรงว่าเดี๋ยวมันจะยาวนี่ครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณกอบศักดิ์สภาวสุก็ระบุว่าไม่ต้องเลือกแต่ให้มีการทำประชามติดีไหมนี่ข้อเสนอคุณกอบศักดิ์ก็มองว่าประชาชนบางส่วนเขาก็ไม่เห็นด้วยให้มีการยุบสภานักธุรกิจบางส่วนก็มองว่าอย่าเพิ่งไปรีบยุบ จี ดี พี กำลังค่อยๆขึ้น เดี๋ยวค้าขายมันจะมีปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องฟังเสียงกลุ่มอื่นๆด้วยเพราะคนอื่นก็เป็นคนไทยฉะนั้นวิธีการหนึ่งก็คือทำประชามติดีไหมทำประชามติแล้วต่างคนต่างถอยแล้วฟังว่าชาวบ้านเอาไง อาจจะใช้เวลาประมาณสี่เดือนคุณกอบศักดิ์อธิบายบอกว่า คืออย่าเพิ่งไปยุบสภาเราควรจะมีการทำประชามติโดยนำหกประเด็นไปถามชาวบ้านว่าเอาหรือไม่ดีไหม ก็ใช้เวลาสักหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าสี่เดือนก็ช่วงเวลาสี่เดือนก็มาดูว่าใครผิดกติกา ชุมนุมได้แต่ต้องตามกรอบที่ศาลปกครองอนุญาต ท้ายที่สุดหากจะเบี้ยวกันมันก็จบตั้งแต่สองเดือนแรกหรือเดือนแรกแล้วไม่อยากให้ตอบว่า yes หรือ no เพราะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่หกคนมานั่งตัดสินใจที่บอกให้ยุบสภาภายในสิบห้าวันแต่พวกตนบอกสิ้นปีด้วยเหตุผลต่างๆคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าที่ให้สิบห้าวันร่นเวลารัฐบาลเหลือเก้าเดือนได้หรือไม่สมมุติตกลงแล้วจะจบ ติดใจประเด็นใด เรื่องที่สองคือมาตรฐานก็เอาคดีความที่ค้างเนี่ยมานั่งคุยกันไม่มีปัญหาว่าสองมาตรฐานเนี่ยสองมาตรฐานยังไงเอาคดีมาพูด ว่าอะไรคือสองมาตรฐานคุณวีระก็บอกว่าคนเสื้อแดงที่มาชุมนุมไม่ได้มาเรื่องรัฐธรรมนูญแต่เข้ามาต้องการเปลี่ยนรัฐบาลสมมุติบอกว่ารออีกเก้าเดือนสองมาตรฐานก็ยังเป็นสองมาตรฐานอยู่คุณจตุพรก็เสริมว่าเป็นการซื้อเวลา นายกก็บอกว่าการยุบสภาสิบห้าวันเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์มันก็ไม่จบ และก็ไม่มีหรอกที่ตกลงกันแล้วเอาโยนทิ้งเพราะตนฟังทุกประเด็นดังนั้นมาทำงานร่วมกันเก้าเดือนแม้จะบอกว่าทำไมทำไม่หมดแต่ตนว่าพอถ้าไม่ทำไม่ต้องห่วงตนก็อยู่ไม่ได้ ก็ปรากฏว่าถึงจุดนี้เนี่ยนะครับก็มีการคือทางฝั่ง เสื้อแดงก็บอกว่า นี่เป็นการซื้อเวลานายกอภิสิทธิ์ก็บอก ไม่ใช่ซื้อเวลาซื้อเวลาคือไม่ทำอะไรแต่นี่ทำก็เลยคุณชำนิก็เลยพยายามอธิบายบอกว่าไอ้ที่เก้าเดือนน่ะมันมีที่มามันใช้เวลาในการหนึ่งทำหนึ่งสองสามสี่คุณอภิสิทธิ์ก็เสริมบอกว่าคือไอ้ที่เก้าเดือนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมเป็นตัวเลขเก้าเดือนเพราะเขาเอาตารางไปวางว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันใช้เวลาประมาณนี้ถึงจะยุบ นายกก็บอกยุบก่อนระยะเวลารัฐบาลด้วยซ้ำไป มีเสียงนะฮะลองไปฟังช่วงท้ายๆที่ตกลงกันไม่ได้ทางแกนนำกลุ่มเสื้อแดงก็บอกต้องสิบห้าวันนายกก็บอกต้องเก้าเดือนฮะ
ที่ว่ามุ่งหมายจะยืดเวลาจาก สิบห้า เป็น เก้า คำอธิบายมันค่อนข้างมีและมันเป็นกระบวนการ ถามว่าถ้ากระบวนการนี้มันทำได้ก่อนเก้า มันก็ไม่จำเป็นต้องเก้าโดยกรอบของกติกาเนี่ยถ้าเราไปเลือกตั้งโดยไม่มีการปรับเปลี่ยนกติกาก่อนเนี่ยปัญหามันก็เกิดแบบความคิดอีกอันหนึ่งละเมื่อวานท่านก็เชื่ออย่างหนึ่งและผมก็เชื่ออย่างหนึ่งถามว่าเก้าเดือนเนี่ยได้มาอย่างไรโดยกระบวนการคุณจตุพรก็เห็นนะครับว่าเราต้องทำประชามติมันใช้เวลาเท่าไหร่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นข้อเสนอ
ผมเรียนถามท่านนายกนี่เป็นทัศนะของท่านชำนิศักดิเศรษฐ์ท่านรับรองทัศนะของท่านชำนิไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันนะฮะ
ขออนุญาต
คือ
ความมีความไม่ตรงกันเรื่องเวลาท่านชำนิบอกว่าอาจจะเร็วกว่าเก้าเดือนใช่ไหมฮะ
ก็
ไม่ไม่ใช่คือคือผมหมายถึงว่าเก้าเดือนได้มาอย่างไรเพราะเราอธิบายว่าทำไมถึงพูดเก้าเดือนซึ่งเก้าเดือนไม่ใช่นายกอยากอยู่หรือไม่อยาก
ใช่ ใช่ คือคือเราไม่ได้เอาตัวเลขเป็นตัวตั้ง
แต่ว่ามันเป็นกระบวนการ
เราเอาสิ่งที่เป็นกระบวนการเป็นเหตุเป็นผล
นั่น
แล้วก็มาลองเรียงดูแล้วก็คาดประมาณ
มันน่าจะ
นั่น
เอา
ไปลงอย่างนั้น
ผมจึงคิดว่าหนึ่งปีเก้าเดือนไม่พอด้วยซ้ำกับสามข้อ
ผมไม่นะครับเพราะว่าที่ผมต้องพูดที่ผมต้องพูดตัวเลขนี้ก็เพราะว่าถ้ามันเกินจากนี้เนี่ยอย่างนั้นแหละพวกผมต้องรับผิดชอบแล้ว
เออไม่ใช่อ่ะ
ความรู้สึกความร้อนของแต่ละคนแตกต่างกัน ของพวกของพวกผมนี่ร้อนมากพูดสิบห้าวัน ท่านนี่ร้อนน้อยก็เก้าเดือนแต่ผมดูสภาพนะดูประสบการณ์เล็กๆในสภาแล้วก็ข้างนอกอาจจะยาวนานหน่อย ผมว่าเราพาประชาชนไปสิ้นหวังกันเปล่าๆ แต่ทีนี้เนี่ยส่วนจากว่าจะคุยกันอย่างไรเนี่ย ก็สุดแท้แต่ว่าจะว่ากันแต่ความเห็นของผมเนี่ยความเห็นมันแตกต่างกันมาก ทุกคนต้องการบรรยากาศดีกันทั้งนั้นนะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย คือคำว่าซื้อเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่เราได้ยินคำนี้มานานนะ แต่ท้ายที่สุดมันไม่มีอะไรจะดีขึ้นยกเว้นว่าความเจ็บช้ำน้ำใจมันยิ่งมากขึ้นและผมกลัวว่าบรรยากาศบ้านเมืองวันนั้นเนี่ยมันยากเกินกว่าที่เราจะคุยกัน
คือคุณคุณจตุพรนะฮะคำว่าซื้อเวลาเนี่ยหมายความว่า ไม่ทำอะไร ผมชวนทำหมดเลยนะ ถ้าจะพูดเรื่องปัญหาว่าขณะนี้การพูดจาและโดยเฉพาะสื่อสารมวลชนมีลักษณะที่ทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นความขัดแย้งความเกลียดชังมากขึ้น เอามานั่งวางกันเลย ผมชวนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ายิ่งท่านพูดสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ผมมองเห็นว่าไอ้การยุบสภาวันนี้สิบห้าวันเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์พวกนี้เลยมันไม่หยุดหรอกครับวันหนึ่งสิบห้าวันทำไม่ทันนะครับ เก้าเดือนมันก็ อาจจะทำไม่หมดแต่ผมว่าพอ นะที่ที่เราคำนวณกันคร่าวๆเนี่ยมันพอแล้วก็ถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อ่านั่นนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่มาของพาดหัวเช้าวันนี้เมื่อคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วคุยไปคุยมาทางคุณจตุพรก็เลยสรุปอย่างนี้ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยการเจรจาสองวันต่างคนต่างมีข้อเสนอแต่ไม่บรรลุผลวันข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทียืนยันว่าต้องยุบสภาสิบห้าวันรัฐบาลเสนอว่าเก้าเดือนและพวกตนปฏิเสธก็ให้ยืนจุดนี้เอาไว้ดีกว่าเรื่องอนาคตค่อยมาว่ากันพวกตนก็จะกลับไปถามผู้ชุมนุมว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนายกก็ไปหารือพรรคร่วมทางนายกก็เลยพูดขึ้นมา จะไม่คุยก็ได้แต่ทำให้เสียเวลาจึงอยากให้ไปคิดตารางเวลาคุยกันนอกรอบค่อยกลับมาคุยกันใหม่ฝ่ายตนยินดีนัดหมายแต่ถ้าท่านจะปฏิเสธก็แล้วแต่การเจรจาเมื่อวานก็จบลงตรงนี้นะคะ
อืม ใช่ครับ